สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาพบกับ อะไรคะแฟน
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพีค่ะวันนี้มีอะไรบ้าง
อยู่ที่ ตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เองค่ะ
ค่ะ
จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะทุกท่าน
วันนี้ เยอะกิจกรรมสนุกสนุกเยอะเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่วันนี้พากุมารทองมาเที่ยว
<laughs> ไปดูกันค่ะ
นี่ไงคะที่ตกเมื่อกี้นี้ นี่นะคะ เราจะเห็นเป็นแร่เหล็กเม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดเล็กๆนะ ความตั้งใจหล่อนเลิศมาก
เลยแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ได้แล้ว
นะคะ ตอนนี้นะบ่อจากตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราเห็นแล้วเมื่อกี้เราลองตก แร่เหล็กเมื่อกี้เราได้มานะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะ
แต่จริงๆ
ทีนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่า ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง สร้างผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง อันนี้อยากรู้ละไปที่ไหนได้ต่อ
จริงๆก้อนเหล็กน้ำพีเนี่ยเขาจะเป็นก้อนมีหลายขนาดเนาะแต่ในบ่อเนี้ยก็คือจะเป็นแค่เม็ดเล็กๆนะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เขานำเอาแร่เหล็กน้ำพีเนี่ยที่เขาขุดได้เนี่ยเอาไปแปลงร่างเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ว่า ว่าอยู่ที่ไหน
ไปกุมารทอง
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะไป
กุมารทอง โอเค ถึงร้านแล้วเรียบร้อยร้านนี้
ค่ะ ถึงร้านแล้ว แต่เราไปหาเจ้าของร้านก่อนดีไหม
บุกเลยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ต้องไปหาเจ้าของร้านก่อนโอเคไปจ้า
ไปกันเลยจ้า อันนี้ชื่อร้านสิบประกรณ์ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดมานานหรือยังคะเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้10 กว่าปีแล้วที่จริงก็เป็นลูกค้าประจำของที่นี่นะคะเพราะร้านเนี่ยร้านสิบประกรณ์เนี่ยมีฝีมือในการทำผลิตภัณฑ์จากแร่น้ำพีดีมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะจับต้องได้ด้วยอันนี้เมื่อกี้แอบเดินไปสำรวจเห็นมีกล่องวางอยู่เต็มเลยอันนั้นคือส่งให้
ใช่ ของเต็มเลย
ออเดอร์ส่งลูกค้าค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านดีไหมจะได้ดู
อ๋อส่งให้ลูกค้า ไปดู ถ้าจะให้ดีนะคะการันตีฝีมือของร้านนี้เราไปดูเลยค่ะว่าพัสดุที่จะส่งไปให้ลูกค้าเยอะขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ เจ้าของร้านนำเลยนะคะ
เจ้าของร้านนำ
นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้อะไรคะเนี่ยข้างใน
อันนี้คือชุดพญานาคมีดตัดหวายเหล็กน้ำพีค่ะ
ขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ก็จะเป็นชุดลักษณะแบบนี้เดี๋ยวนะ
อันนี้คือ อันนี้จะส่งไปไหนคะเนี่ย
ส่งไปที่ศรีสะเกษค่ะศรีสะเกษเขาสั่งชุดมีดตัดหวายพญานาคเหล็กน้ำพีอย่างนี้ค่ะ
อ๋อศรีสะเกษ อ๋อ ไปที่วัดใช่ไหมคะตัดไว้
ใช่ค่ะวัดสั่งค่ะ
นี่เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นลูกนิมิตด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อนี่ชุดนี้ใช่ไหมคะในกล่องนี้
ตัดหวายแบบใช่ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะอันนี้อะไร
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะชุดพญานาคเป็นพร้อมมีดอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ เดือนหนึ่งเนี่ยส่งเป็นพันชิ้นไหมคะ
ประมาณพันหลักพันชิ้นค่ะ
โอ้หลักพันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าไปออกงานโอท็อปงานอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะก็คือมีญาติอีกคนนึงเข้ามาเอาไปออกค่ะเราก็ผลิตให้ส่งให้เขา
อ๋อเหมือนเราเป็นฝ่ายผลิตให้เขา
ใช่ใช่ค่ะเขาเป็นคน
เหมือนอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำมาเนาะ
และจากออเดอร์เดือนละ1,000 ชิ้นในยุคเศรษฐกิจนี้ก็การันตีได้ว่าฝีมือและคุณภาพไม่ธรรมดานะคะเป็นที่ยอมรับ
ใช่ค่ะไม่ธรรมดาเดี๋ยวขออนุญาตเรียกว่าน้องรถนะคะ <laughs> น้องรถน้องรถเดี๋ยวช่วยพาไปดูโรงหล่อได้ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงแหล่งที่เขาผลิตนะคะสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างตามไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นทุกขั้นตอนนะคะตามกันมาเลยค่ะ
เนาะ
ยาประสาน ก็คือเอาผงเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เอาไป
มากวน
มากวน
มากวนกับน้ำยาแล้วก็มีบล็อกเนี่ยค่ะ
ขอดูบล็อกได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะบล็อก
ที่จะหล่อใส่บล็อก
ใช่
ใส่บล็อก
ค่ะ
ใส่บล็อกนี้
เดี๋ยวเรามา
ออกมาอย่างนี้
ใช่
คือต้องใช้ความอดทนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ความประณีตในการทำเพราะว่าเวลาแห้ง ใช่ไหมเราต้องค่อยๆแกะออกมาเพราะว่ารายละเอียดบนตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเยอะมากนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพญานาคเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้แห้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะอุ้ยยังร้อนอยู่เลยยังร้อนอยู่เลยนะคะแสดงว่าเพิ่งออกจากบล็อกใหม่ๆเลย
ร้อนอยู่ ใช่ใช่เอา
อันนี้ยังไม่เรียบร้อยเพราะว่ายังไม่ได้แต่ง
ค่ะ
นะคะเห็นไหมคะเห็นขอบอย่างนั้นอยู่เดี๋ยวร้อนเย็นกับร้อนจริงร้อนจริงๆนะคะเนี่ยร้อนจริง
ขั้นตอนการ
อาจจะดูขั้นตอนนะคะว่าใส่ยังไงเอาผงแร่เหล็กน้ำพี้เมื่อกี้ที่ได้จากการตำไอตัวก้อนเหล็กนะคะเอาไปผสมกับน้ำยาประสานนะคะดูนี่ค่ะกำลังผสม
นี่เร่ง
อ๋อแล้วก็มีน้ำยาเร่งให้มันแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะพญานาคนะคะบางทีเราหล่อออกมาบางทีมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมคะตรง
อ๋อ
หัวเขา
ค่ะ
นี่เรามาย่างไฟย่างไฟเสร็จปุ๊บเรามาจุ่มน้ำแล้วก็ดัดเนี่ยนะคะคนดัดช่างดัดต้องฝีมือเป๊ะห้าม
อ๋อ
จากจุดแรกที่เราไปเมื่อกี้เนาะที่หล่อลงพิมพ์อะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่เราลงพิมพ์
เห็น แต่ปิ้งปลานะคะวันนี้เรามาดูปิ้งพญานาคกัน
กำลังจะบอกเลย
เรามาดูปิ้งพญานาคกันนะคะ
เขาเรียกว่าปิ้งหรือเรียกว่าย่างดีกัน
ย่างดัดค่ะเพื่อที่จะดัดให้เขา
อ๋อนี่ขั้นตอน
ตรง
แสดงว่าคนดัดนี่ต้องสายตาดีด้วยนะ
อ่า สายตา
เป๊ะ
ต้องเล็งแบบ
ดี
เลยนะคะ
เล็งให้แม่นๆเลยนะ
แล้วต้องใจเย็นค่ะเนี่ยต้องนั่งย่าง
อ๋อ หมายถึงว่าเราใช้ความร้อนเป็นหลักในการดัด
ใช่ใช่ค่ะความร้อนเป็นหลัก
พอปิ้งเสร็จย่างเสร็จย่างพญานาคเสร็จแล้วก็ย่างปลาดุกต่อ ตอนเย็น
อันนี้นี่ต้องเป็นงานฝีมือจริงๆเนาะเพราะว่าใช้สายตาแล้วก็มือจริงๆในการ
ใช่ค่ะ
Handmade
handmade จริงๆนะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรช่วยเพื่อให้มันเกิดความตรงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือระบบแบบโบราณจริงๆเลยค่ะย่างแบบโบราณจริง
โบราณจริงๆนะคะขั้นตอนโบราณ
อยากจะพูดอะไรไหมคะคุณทำ
ๆร้อนมาก
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากร้อนมาก
คือเมื่อกี้เราไม่กล้าทักกลัวเขาใช้สมาธิไงเห็นกำลังเลงอยู่ วันหนึ่งได้ย่างได้กี่ ได้
มันแล้วแต่ตัวที่
เรียกอะไรนะ
ออกมาไม่ดีครับมันคดก็ต้องเอามา
อืม
ประมาณ100 กว่าตัวย่าง
ย่าง
แล้วถ้าสมมติว่า
วันหนึ่ง
คือดัดยังไงละก็ไม่ตรงอ่ะเราเอาไปทำไงต่อคะตรงนั้นอ่ะ
ดัดยังไงก็ไม่ตรงก็คือเก็บไว้เลย
เก็บไว้เลย
เก็บไว้เลย
ค่ะคือไม่ต้องเอาออกให้ลูกค้า
เราไม่สามารถเอากลับไปหลอมมาทำใหม่ได้ละไม่ได้ละอ๋อหมายถึงว่าเราก็ต้องเก็บไว้เลยเอาไปแปรรูปทำอื่นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะใช่แล้วก็เก็บไว้ค่ะอันไหนที่ไม่ดีไม่มาตรฐานเราก็จะไม่ส่งให้ลูกค้า
อ
อ๋อเห็นไหมืต้องมี
ค่ะ เราต้องเอามาตรฐานให้ลูกค้าค่ะ
ม
การ QC ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ เอาไปกินสักตัวไหม
ก็อยากได้แล้ว ตรงไหนขั้นตอนนี้ยากตรงไหน
ไอ้ยากตรงปรับแสงนะครับเพราะว่าแต่ละเล่มมีดเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่า ถ้าแสงเราเยอะเกินอย่างเงี้ยสีมันก็จะไหม้มันจะดำไปเลยหรือแสงน้อยก็จะอันนี้ไม่ได้
อ๋อไม่สวย อ๋อ
สรุปคือต้องตาดีด้วยเนาะ
ตาดีด้วยแล้วก็ต้องปรับแสง
แล้วการวางเนาะการวาง
ใช่ แล้วต้องมีศิลปะ
ต้องเส้นตรง
เพราะ
ด้วยเนาะ
ด้วย
มีดแต่ละเล่มเราตีมาบางทีพวกช่างเรางาน handmade มันจะตีไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ใช่
ความสูงต่ำบางทีจะห่างกันนิดหน่อยเราต้องมาปรับแสงหาเอาอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
1,000%
เมื่อก่อนนี้เขาใช้ตอก
อ
มืองานป๊อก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 แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าช่วงนี้ช่างตอกคือแย่ปวดหลังกันหมดแล้วอายุมากแล้ว
ื ม ใช่ค่ะ
มีกระดูกทับเส้น
เราก็เลยต้องซื้อเครื่องเทคโนโลยีมาเป็นเลเซอร์มาทันสมัยหน่อย
ค่ะ
เพื่อที่จะมายิงงานให้ลูกค้าเพื่อที่ว่าลูกค้าต้องการชิ้นงานตัวไหนแล้วก็มาแปลงไฟล์เอา เป็นรูปอุโบสถเป็นรูปพญานาคเป็นรูปเหมือนอะไรเงี้ยเราสามารถยิงเข้าไปในมีดเราได้เลยอะค่ะ
ตามแต่ว่าลูกค้าจะ
ต้องการแบบไหนค่ะค่ะ
มันสะดวกเนาะแล้วก็ช่วยให้
ลูกค้า request มาแบบไหน
ได้งานตรงความต้องการลูกค้ามากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะได้สินค้า
แล้วสวยงามด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะเลเซอร์เส้นจะคมเส้นจะคมเนี้ยบเลย
เส้นจะคม ค่ะ จะมาตรฐานเป๊ะนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ค่ะ
แล้วเร็วด้วยเนาะ
เร็วด้วยค่ะถ้าช่างตอกนี่เล่มหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะแต่ถ้าเลเซอร์ประมาณ5
ไม่ต้องมานั่งต่อ เค
นาที
รื่องนี้สั่งมานานยังเพราะว่ามาครั้งที่แล้วเหมือนจะยังไม่มีเนาะ
อ๋อเมื่อก่อนเอาไปข้างบนบ้านนี่เพิ่งยกลงมาค่ะ
อ๋อ แสดงว่าแพง
3-4 แสนค่ะ <laughs> เฉพาะ3ตัวนี่ล้านกว่าค่ะเนี่ย4ตัวเนี่ยค่ะ
โอ้เป็นแสนเนาะ ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันเนาะ
ลงทุนค่ะใช่ต้องลงทุนต้องตามสมัยเข้าไปค่ะ
โอเค
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?